สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ศูนย์อินเทอร์เน็ตชุมชนนะคะ โรงเรียนบ้านนาหัวบ่อนะคะตำบลนาหัวบ่ออำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะคะ วันนี้นะคะ ในช่วงนี้คือโรงเรียนปิดเรียนนะคะ รอบๆบริเวณโรงเรียนก็จะเงียบนิดนึงนะคะ แล้ววันนี้คือหญิงจะพาทุกคนออกพื้นที่นะคะ โดย แว้นมอไซค์นะคะ ออกพื้นที่นะคะ พอดีว่า เมื่อเช้านะคะ ขับรถผ่านนะคะ แล้วเห็นอะไรเราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง ก็จะแบบอันนั้นนิดนึงนะ เพราะว่า โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ไปกันเลย <coughs> อันนี้ก็จะเป็นในพื้นที่ของชาวบ้านก็จะปลูก สวนข้าวโพดนะคะ หลังเก็บเกี่ยว หลังเก็บเกี่ยว นาข้าวนะคะ เขาก็จะปลูกข้าวโพดนะคะ อันนี้เป็นวิถีชีวิตของชุมชนแถวนี้นะคะ เดี๋ยวหญิงจะพาวันนี้เดี๋ยวหญิงจะพามาดูการ ปลูกผักนะคะ ปลูกผักเนี่ยใกล้จะถึงแล้วนะคะ ไปไหนแล้วนี่ไงนี่ไง โอ้เลยทางเข้านะ นี่เลย นี่ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อันนี้มา ดูอันนี้เป็นผักอะไรคะ
ตัวนี้ butterhead สลัด butterhead
สลัด butterhead ปลูกแบบออร์แกนิก
ค่ะ ไฮ ไฮโดรโปนิกค่ะ
ไฮโดรโปนิกใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเป็นออร์แกนิกเหมือนมันจะมีมุ้งใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไฮออร์แกนิกมันคือการไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้น
ไม่ใช่ อ๋อ
ตั้งแต่ เก็บเมล็ดพ่อแม่พันธุ์คือออร์แกนิกเลยค่ะอย่างนั้น
ออร์แกนิกเลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะอย่างนั้นออร์แกนิก
อันนี้ไฮโด
ไฮโดรโปนิก
รโปนิกนะคะ ก็คือการปลูก
แบบไร้ดิน
ปลูกแบบ อะไรนะคะ
ปลูกผักแบบไร้ดิน
ปลูกผักแบบไร้ดินนะคะ เนี่ย เพราะว่าผ่านมาเมื่อเช้านี้นะคะ เห็นเขากำลังตัดโฟมก็เลย วันนี้ก็จะพามาดู อันนี้ก่อนอื่นนะ ก่อนอื่นต้องใช้โฟม ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ใช้โฟมแล้วทีเนี้ยเราต้องมาเจาะ
เจาะรู
รูให้มันเป็นแบบนี้นะคะ เจาะรูปุ๊บทำไมต้องเอาน้ำใส่ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะเขาปลูกแบบน้ำนะคะ
อ๋อ น้ำนี้คือน้ำ
ตัวนี้น้ำผสมปุ๋ยค่ะ
อ๋อ น้ำที่ผสมปุ๋ยแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำที่ผสมปุ๋ยแล้ว อันนี้จะลงแปลงใหม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ แปลง
โอ้ อันนี้คือเพาะ
ค่ะอนุบาลอันนี้เขาเรียกว่าอนุบาลสองค่ะ
อนุบาลอันนี้เขาเรียกว่าอนุบาลนะคะ
อนุบาลกล้าผัก
อนุบาล2อนุบาล1เหมือนชั้นประถมศึกษาเราเลย นะคะ
อันนี้อนุบาลหนึ่งค่ะแล้วก็เราจะย้ายจากตรงนี้ประมาณนี้แล้วก็ย้ายไปตรงนั้น
อ๋อ โอ้ อันนี้อนุบาล ขั้นตอนอนุบาลนี้ยากไหมคะ
ไม่ค่ะก็ไอเมล็ดงอก
เมล็ดทีละเมล็ดใช่ไหมคะนี่
ค่ะค่ะเมล็ดงอกแล้วก็เราก็มาลง
อืม
น้ำไว้
อ๋อ
แล้วพอเขาโตไอ้มาให้ใบมันชิดกันนะคะเราค่อยมาย้ายมาตรงนี้
อืมอันนี้คืออนุบาล1นะคะ
ให้ค่ะ
อันนี้คืออนุบาล2 <laughs>
อันนี้แยกอนุบาลไม่ทันค่ะ
อันนี้ยังอนุบาลไม่ทันมันก็ จะชิดกันแบบนี้
จะชิดกันแบบนี้ค่ะ
แต่ถ้าเราแยกอนุบาลทันมันจะห่างกันแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็มาเป็นแบบนี้มันจะโตได้ดีกว่าใช่ไหม
ห่างกันค่ะ มันจะโตได้ดีค่ะ ค่ะ
แล้วทีเนี้ย อันนี้คือ กี่วันคะถึงจะ เก็บได้
ประมาณ 45-50 วันค่ะ
45-50 วันนะคะ อันนี้เป็นผักอะไรคะสีม่วงๆ
Red Oak ค่ะ
Red Oak นะคะ
ค่ะ
อันนี้ Red Oak
สี ตัวเขียวก็ Green Oak
อ๋อ อันนี้ Red
ค่ะ
Red ก็คือเป็นประมาณว่าสีแดง
แดงสี
สีเขียวก็จะเป็น Green Oak นะคะ อันนี้ได้ประมาณกี่วันแล้วคะแปลงนี้
มันหน้าหนาวมันหนาวจัดนะมันโตช้าประมาณตัวนี้40 วันนะคะ
โอ้ หน้าหนาวจะโตช้าต้อง
ไม่ใช่ว่าหนาวหนาวหนาวก็อุณหภูมิประมาณ 15-30 องศาเนี่ยค่ะเขาจะโตได้ดีค่ะอันนี้บ้านเรามันหนาวเกินเนาะ 7-8 องศา
อืมบ้านเรามันหนาวเกิน คือจริงๆนครพนมอ่ะล่าสุดอ่ะ 7-8 องศานะคะ <laughs> ตอนนี้คืออากาศเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ตัวไหนเริ่มเก็บได้แล้วบ้างคะ
ตัวนี้ก็จะที่จริงครบกำหนดเก็บเมื่อวันอาทิตย์นะคะไม่รู้ว่าจะเก็บได้ไหม
ครบกำหนดเก็บโอ้ เดี๋ยวให้ดูนะคะ
40 อันนี้ประมาณ40 กว่าวัน
เดี๋ยวให้ดูด้านล่างนะคะ จะไม่มีดินเลย คือแบบ เพิ่งเห็นนะคะ <laughs> เห็นหลายๆที่แต่ก็ยังไม่เคยเข้าไปดูว่ามันการปลูกมันเป็นยังไงนะคะ
ตัวนี้เขา ระบบน้ำนิ่งค่ะ